สวัสดีครับ วันนี้ผมโฟกัสนะครับ วันนี้ก็จะ มาเล่นเกม Minecraft กันนะ โอเค วันนี้ละครับ เราจะมาทำอะไรล่ะครับ วันนี้เราจะมาทำเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องแรกของเกาะเรากันนะครับ โอเค เราจะสังเกตว่าผมได้ขยายเกาะไปสัก แป๊บหนึ่งนิดนึง อุ้ยพ่อมา ผมได้ขยายเกาะไปสักนิดนึงนะครับเนี่ยครับ พ่อ ผมอยากนี่มันแค่อ๋อ เออไม่เอาอ่ะของไรไป ของไรประโยชน์มาก โอเค โอ้ย Ender Pearl ไม่ Ender Pearl เฮ้ย อยากโดนจังๆอะครับ ไม่ได้ โอเคมาไม่งั้นผมขอเวลาเก็บ เก็บเกี่ยวต้นไม้พวกนี้สักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ โอเคครับ หลังที่เรา ตัดไม้ไปนานนะครับ และอย่างหนึ่งผมลืมบอกผมได้ทำชั้นสองเอาไว้แล้วผมก็ยังไม่ได้ปักท็อตนะ monster เลยเกิดได้ขนาดนี้ เฮ้ย มาดิครับ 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 อุ้ย ได้อะไรมาด้วย มาดิครับ มาดิครับ อุ้ย นู่ เยอะ เยอะ เยอะไป นี่แน่ พักรบก่อนครับ ถุงขยะนี้ทำอะไรปึ๊บ หึได้อะไรมา เออได้ช่วง อุปกรณ์อุปกรณ์อ่า ติ้ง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  เนี่ย ได้หนังเหรอ อีขยะเต็มหมดเลย เนี่ย โอ้พอมีประโยชน์อยู่นะ อ่า โอเคครับตอนนี้ขอฝาก ฝากไว้ก่อนนะครับอันไหนไม่ใช้ก็เข้ากล่องไปก่อนครับ สเต็ปใช้สเต็ป Star Factory ตอนนี้เอาใช้สเต็ปแบบ ใช้สเต็ปจัดคืออะไรไปก่อนครับจัดคืออะไรไม่รู้จักครับ จัดคืออะไรผมไม่รู้จัก โอเคเราจะทำเครื่องใช้ไฟฟ้ากันโอเคเราต้องการเครื่องปั๊มหินเป็นเครื่องแรก มันใช่เลยครับ ถังน้ำและถังลาวา มันมีถังเหลือไหมโอ้มีถังด้วย อืมถังลาวาอันไหนอันไหนคือเรา ยังไม่มีอะไรอยู่ในนี้เลย ลาวา อืมรู้สึกว่าจะอยู่แถวๆนี้นะ บอก ซอมบี้มองอะไรอะ ปะทะไหมปะทะไหม มาดิ เข้ามาสิ มีขวานก็ซ่าได้ ซอมบี้ตัวนั้นไม่สนใจเราโอเค นี่ครับลาวาอยู่นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย no you know อิ ตีตีเผลอโอเคซอมบี้ตัวนั้นมันยังมองไม่เห็น โอเคครับชั่วคราว เราวางตรงนี้ไปก่อนโอเคมันไม่ลงมาหรอก อืม แล้วก็ ต้องการอะไรอีกอันหนึ่งหินปะน่าจะยังไม่ผิด ได้แล้วครึ่งหนึ่งแป้ง อุ้ย ไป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  สงสาร โอ้ยรู้สึกสงสาร เดี๋ยวช่วยไหมเพื่อน เรียบร้อย โอ้โห ไม่ท็อปปิ้งเยอะหมดเลย เก็บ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 เดี๋ยวหาย เก็บก่อนครับเดี๋ยวหาย ถ้ามันครบห้าทีเมื่อไหร่ไอเทม ไอเทมมันจะ reset ทันที อ่า ขอบคุณสำหรับเชือก โอเค เราจะวางไว้ตรงแถวแถว ตรง นี้ โอเค วางไว้ตรงนี้แหละ ผมคาใจกับมันมาก มันนี่ดิ อี ตัวนั้นเอาด้วยไหม ไม่ไม่ แต่มันยังใช้งานไม่ได้ครับ เราต้องการ เครื่องผลิตไฟฟ้าครับ โอเค เครื่องผลิตไฟฟ้า เราจะเอาเครื่องแบบไหนดีผลิตไฟฟ้า มีเครื่องผลิตไฟฟ้ามีแบบไหนบ้างเนี่ย ลืมละ มีแบบแผงโซลาร์เซลล์จะแบบนี้ มันมันใช้ไฟเท่าไหร่ อ๋อ ใช้ไฟห้า อันนี้ผลิตไฟสอง ต้องใช้ประมาณสามเครื่อง แล้วก็ต้องใช้เหล็กเยอะมาก แต่ถ้าเราใช้แผงโซลาร์เซลล์ มีบล็อกเพชรไหม มี ลาปิสมีด้วย แต่ก่อนเราจะ craft แผงโซลาร์เซลล์ เราต้อง craft สิ่งนี้ก่อน อ่า craft ไง โอเค เหล็ก ตึ๊บ หนึ่งเครื่อง ป๊าบ อันนี้ขาดอะไรอีก เออ ขาด แค่เครื่องเดียวพอ โอเค ขึ้นไป เฮ้ย มาไง เราจะเอาพวกต้นไม้พวกนี้ออกก่อนแล้วกัน ผมจะวางไว้ตรงนี้ โอเค อ๋อ ถ้าผมวางไว้ตรงนี้ผมจะขึ้นยังไงแบบเดียว ปั๊บ โอเค ปั๊บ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  โอ้โห มีครูไหม ไม่มี ไม่มีก็คราฟใหม่ก็ได้ ปั๊บ ตอนนี้ไอเทมเต็มตัวเลย โอ้ ขาดใจมากเลย ปิดไปก่อนแล้วกัน โอเค แต่มันยังใช้งานไม่ได้เนาะ มันต้องมี มันต้องมีไฟฟ้าก่อน โอเค ถึงมันจะส่งได้ แล้วเราก็ทำมาแล้ว ถ้ามันไม่ได้ก็ค่อยเปลี่ยน ปึ๊บ เอา อ๋อ บัตสับ อ๋อ นี่มันฝนตก อันนี้มัน มันผลิตแล้ว เฮ้ย ผลิตแล้ว นี่ไง นี่ไง ได้แล้ว ได้แล้ว ได้หินแล้ว แต่มันยังไม่พอใจเราครับ เราไปทำอีกเครื่องหนึ่งเลยดีกว่า เราเรียกออกมาให้หมดเลย เราจะทำตัวนี้ครับ นี่หนึ่งชิ้น เรามีจำนวนพอทำ hopper ไหม ไม่พอทำ ไม่พอก็ครับ เออ hopper ดิดิ hopper hopper อยู่ไหนเนี่ย ไม่นะ hopper เอานี่ ไม่นะ ของเต็มตัวอีกแล้ว อ่า หนึ่ง สอง โอเค อันนี้ทำตามได้เลยครับ ทำตาม ทำตามครับ สำหรับคนที่ ยัง สำหรับคนที่เพิ่งเล่นนะ Sky Factory ยังไม่รู้ต้องเล่นยังไงครับ ทำตามครับ มา เดี๋ยวผม เออ ตึ๊บ เอาลูกศรไปทางไหน เอาลูกศร เออ เปลี่ยนใหม่ ไม่อยากให้ลูกศรไปทางนี้ ลูกศรไปทางนู้น ใช่ปะ ทางนู้นปะ เฮ้ย มันไปทางนู้นละ ทำตามครับ ทำตามได้ ทำตามได้ครับ ปึ๊บ มันไม่ตรงกันนะ ไม่นะ เราจะทำไงให้มันตรง แบบนี้แล้วกัน ปั๊บ ใช่ปะ เฮ้ย ตรงกันแล้ว ตรงกันแล้ว แผนนี้ได้ผล เราจะให้มัน ตรงกันปะ โอเค เช้าแล้ว เพิ่งมาเช้าเนาะ โอ้ย ผิด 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 แบบ นี้นะครับ เดี๋ยวผมค่อยอธิบายอีกทีว่าแต่ละตัวจะทำอะไรแล้วกัน อ้าว ไอเทมตกไหมไม่ตกด้วย โอเค มีบล็อกหินไม่มี ปั๊บ เอามันดูดได้ โอเคไป ดีแล้วดูดได้ เราจะวางกล่องไว้แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็ใส่หินไป โอเค ไหนๆแล้วเราทำอีกเครื่องหนึ่งเลยดีไหม อืม ทำเครื่องไหน ทำเครื่องไหนดี อืม ทำเครื่องใช้ไฟฟ้าตรงไหนดี นี่ครับน่าสนใจเครื่องตกปลาอัตโนมัติใช้ไฟสิบห้า ทำเพิ่มแผงโซลาร์เซลล์ ขาดเบ็ดตกปลาเองโอ้ยทำได้ เบ็ดตกปลา อึ๊บ ป่ะ ได้แล้ว อืม ได้ยังเครื่องตกปลามันครับยังไงนะ ฮัลโหล นี่นี่นี่ เรามีน้ำไหม เรามี อ่ะ no ผิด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  โอเคโชคดีที่มันขุดได้ เราจะวางอีกเครื่องหนึ่งตรงนี้ โอเค ผิดอีกแล้ว ผมอยากรู้ตรงนี้มันจะตกปลาให้ไหม สิ มันจะตกปลาให้ไหม หึ เฮ้ย มันตกปลาให้ ว้าว เออ ไม่งั้นขอแบบชั่วคราวแป๊บนึง ปึ๊บ โอเค อู้ ได้อ่าน ชั่วคราวแป๊บนึง แล้วปริมาณเหล็กก็ไม่พอ ไม่พอไม่มีปัญหาครับ คราฟใหม่ได้ ตอนนี้คนมันรวยแล้วครับ รวยไม้อะ ตึ๊บ ตึง ตึ๊ง อ๋อ hopper ตึ๊ง ตึ๊บ เอ่อ หินหินที่ผมคราฟหาย ขยะเต็มตัวไปหมดเลย ผมยืนบนนี้ได้ไงเนี่ย โอเค ฝากของครับ ปั๊บ และถ้าถาม ถ้าอยากถาม ถ้าอยากรู้ว่าผมได้แครอทมาได้ไง เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูแล้วกันนะครับ นั่นแหละครับ แบบคนอยากสู้อะเนาะ ทำอีกเครื่องนึงไหม นี่เวลาเท่าไหร่แล้ว สิบแปด แล้วตอนนี้ก็ ตีหนึ่งสิบเก้านะครับ และถ้าใครยังไม่รู้ว่าพวกนี้คืออะไรนะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ และอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ โอเค ต่อไปเก็บไม้ต่อครับ แล้วผม อืม แล้วถ้าอยากถามว่าต้นไม้แต่ละต้นผมได้มายังไงล่ะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพูดมันบุกมันยังไงบ้าง นี่ครับ สูตรคราฟมัน นี่ครับ สูตรคราฟมันก็เป็นตามนี้แหละครับ แล้วผมก็นั่งใช้เครื่องร่อนแร่นานมากกว่าจะได้ต้นไม้แต่ละต้นเนี่ย เนี่ยดูสิ กว่าจะได้ต้นเพชรผม มันกินเวลาผมไปมากจริงๆนะเนี่ย กว่าจะได้ต้นเพชรมาครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปอธิบายเครื่องข้างบนอีกแล้วกัน ได้ไงก็ไม่รู้ นี่คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค เราควรให้ตา เราจะแตะเพื่อ โอเคแบบนี้ปึ๊บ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  อืม ขยะเต็มตรงเลย ฝาก เออ ฝากอะไรดี ฝากครับ จัดคืออะไรผมยัง จัดละ จัดคืออะไรตอนนี้ผมยังไม่รู้จัก จัดคืออะไร อืม ก็จัดอยู่สินี่มา จัดคืออะไร ฮึ ผมยังไม่รู้เลยครับว่าจัดคืออะไร ช่วยบอกผมหน่อยจัดคืออะไร อืม มะ จัดคืออะไร เออ แล้วสุดท้ายผมก็หาของไม่เจอ โอเค ไหนๆเราก็มีของเยอะแล้ว ทำดาบเพชรหน่อยแล้วกัน ไม้ โอ้โห เต็มบ้านเต็มเมือง ดี ได้เพชร ได้ของเพชรใช้งานแล้ว สุดยอด เฮ้ย ขึ้นมาดูซิผลงานเราได้อะไรบ้าง ฮัลโหล โอ้ ได้เยอะอยู่นะเนี่ย อยากห้าวเหรอ เฮ้ย อยาก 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 อยากอยู่ดีๆแล้วก็วูบลงไปอ่ะ ทำได้เปล่า หึ อยากนอนโรงพยาบาลอ่ะ ทำได้เปล่า เอ้ย ไปเลยพวกไก่ นี่ครับผลงานเรา โอ้ ของดี เดี๋ยวผมจะอธิบายแล้วกันครับว่าเครื่องพวกพวกนี้ทำไง มาครับ อธิบายให้เข้าใจนะครับ อันนี้ก็คือ เครื่อง มันจะเป็นเหมือนเครื่องเก็บไฟฟ้าจากนั้น มันจะดูดไฟฟ้าจากพวกนี้ครับ เข้ามาใส่เครื่องนี้แล้วก็ทำหน้าที่กระจายไฟฟ้าครับ ซึ่งเครื่องจ่ายไฟฟ้าเนี่ยสามารถจ่ายไฟฟ้าและดูดไฟฟ้าเนี่ยจากตัวมานับศูนย์นะครับ ไปถึงตรง นี้ครับ คือแบบจากตัวมานับศูนย์แล้วก็มาตรงนี้ยี่สิบเก้าบล็อกนะครับ แต่ผมต่อมาสามสิบเพื่อจะทำรั้วไว้ ผมเลยทำเกาะสามสิบคูณสามสิบนะครับ ส่วนตรงนี้คือแผงโซลาร์เซลล์นะ เนี่ยไม่รู้เหมือนกันคืออะไร เนี่ยวิธีดูค่า เนี่ยครับ เนี่ยเครื่องผลิตไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีสีเขียวขึ้นใช่ไหมครับ เนี่ยคือเครื่องผลิตไฟฟ้าครับ แล้วมันจะบอกจำนวนไฟที่ได้ด้วย ส่วนนี้ก็คือเครื่อง เครื่องปั๊มหินนะครับ ก็ไปดูสูตรครั้งก็เอาเองครับ ส่วนเครื่องนี้ มันไม่ใช่ ผมตอนแรกผมก็คิดว่าของตกแต่ง แต่มันไม่ใช่ครับ มันก็คือแบบ มันนำพาได้แค่ไอเทมอะครับ เนี่ย แล้วมันสามารถ ถ้าเราต่อขึ้นไปเนี่ย ในไอเทมก็จะอยู่ข้างบนด้วยนะ มันก็แบบสะดวกสบายระดับหนึ่ง อันนี้กินไฟแค่ห้า ส่วนเครื่องนี้ผมจำไว้แล้วกินไฟเท่าไหร่ สามสิบหรือสิบห้านะ มันจะช่วยแบบ อุ๊ย คนกำลังพูดอยู่ มาขัดจังหวะทำไม มันจะตกปลาให้เราอัตโนมัตินะครับ จนกว่าไฟมันจะหมด แต่ข้างล่างจำเป็นต้องมีน้ำนะครับ นั่นแหละ creeper เหรอ กลัวเหรอ คิดว่าผมกลัวเหรอ มานี่ดิ จุ๊บ เราควรทำ iron golem ไหม มันก็จะแบบ เนี่ยครับ เวลาที่เราแบบมีของฟูๆมันก็จะดีแบบนี้แหละ เครื่องใช้ไฟเครื่องหนึ่งไหม น่าสนใจเนาะ อ๋อ ขอไป อีกไม่นาน เดี๋ยวทุกอย่างก็เป็นระเบียบนะครับ เชื่อผม เราจะทำเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรอีกดี อืม ที่มันแบบง่ายๆ easy easy เอ่อ มันอาจจะยากไป ไม่นะ อันนี้ไม่เอาอ่ะ อืม ทำเครื่องใช้ทำอะไรดี ผมยังใช้แต่ละเครื่องไม่เป็น ทำเครื่องนี้แล้วกันครับ เครื่องร่อนแร่ มันจะช่วยร่อนแร่ให้เราแบบอัตโนมัติ แต่แผงโซลาร์เซลล์ครับไงนะ บวกเพชร โอ้โหไม่นะ จะหมดแล้ว ต้องฟาร์มเพชรเพิ่ม พอไหม พอเถอะ พอ นี่ โอ้ขาดเหล็กก้อน ขาดเหล็กก้อนเดียว ปั๊บ ตับ ปั๊บ ถัดแทนเด้แถเด้ แต่ พูดอะไรดี พูดคำว่าทดาแล้วกันทดา กินไฟฟ้าไปตั้งสามสิบเนี่ย ปั๊บ ซอมบี้นะจ้องอะไร จ้องเข้าใช้ไฟฟ้าเหรอ โอเค ซอมบี้ก็อยากใช้แฮะ โอ้ย creeper creeper แล้วไงอ่ะ คิดว่ากลัวเหรอ สองนัดด้วง สองนัดล่วงนะ โอเค วิธีใช้เครื่องนี้ก็ ชั่วคราวครับ ผมจะวางไว้ชั่วคราวตรงนี้ วิธีคือเราต้องทำให้พวกนี้เป็นกรวดก่อน แล้วผมก็ขี้เกียจ โอเค เดี๋ยวผม มาดู โอ้ แป๊บเดียว เดี๋ยวเราค่อยมาเลือกของที่หลัง มาโอเคมา สอนวิธีใช้งานก็ได้ อ่า นี่ เอาหินไปทุบพับ ซึ่งข้างบนเราก็มีหินจำนวน มากมายมหาศาล ที่ไม่รู้เหมือนจะมันจะหมดหรือเปล่า โอเค แล้วก็ทุบ ทุบเสร็จจากนั้นก็เอาไปร่อนเลยครับ ร่อนแบบปกติ นี่ นี่ บักบักบัก ร่อนจากการกดครั้งเดียวปกติคือแบบเราต้องกดหลายๆครั้งใช่ไหมครับ แต่นี้ทำให้เรากดได้แค่ครั้งเดียวแล้วครับ แต่มัน มีวิธีที่ง่ายกว่านั้นอีกครับ โอเค แต่ผมขอทำแบบนี้ก่อนแล้วกัน เวลาที่เราแบบขาด อู้ อู้ ของดีนะเนี่ย อันนี้ทิ้งได้เลยนะเนี่ย ลง เออ เครื่องนี้ครับไง อุปกรณ์ตัวนี้ครับไงนะ ผมแป๊บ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 ผมอยากรู้ อืม จะ เรียบ สามก้อนเร็วแท้ อ่ะปึ๊บ ขาดไม้ ตอนนี้ก็คือขยะเต็มตัว ปั๊บ ได้ยัง นี่ ตัวนี้ที่ทำอะไรครับ ใช้ ตึ๊บ นี่ แล้วเราก็จะได้เลเวลด้วย นี่ครับ ได้เลเวลกลับมาด้วย นี่ก็เออถุยทิ้งไปเนาะ บาย อืม ถ้าไหนไม่ดีก็ถุยทิ้งไปก็ได้ครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะพอกันเพียงแค่นี้นะครับสำหรับการเอาชีวิตรอดใน Star Factory นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย เย่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ ไม่งั้น Big เอส ลอตโต้ใจเกเรจะมาบ้านคุณ